สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดา ทาโร่ทายชะตา วันนี้มาทำคลิปให้กับธนูนะคะที่โสดนะคะ คลิปพิเศษนะคะ ดวงความรักครึ่งปีแรกคนโสด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ โอ้ พลังงานของชาวธนูจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะ คนโสดทั้งหลายนะคะ สำหรับตรงนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ วันที่การแบ่งราศีแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันค่ะ ชาวธนูอ๋อ ต้อง Happy New Year ล่วงหน้าให้กับชาวธนูทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นี้นะคะ เป็นปีแห่งความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ปีเงินปีทองของชาวธนูนะคะ คิดสิ่งใดได้สมดังใจปรารถนานะคะ อะไรที่ติดขัดค้างคาขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ รวมถึงความรักดีๆนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ความโชคดีโชคลาภเข้ามาปังๆนะคะ ว่าพูดถึงความสุขความสุขก็มานะคะ happiness นะคะ โอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันต่อกับไพ่ Oracle อีกสองใบนะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ กับเรื่องราว Love Story ของคนโสดในครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ โอ้ พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ดีมากเลยนะคะ Gift นะคะ Love greatest gift is the ability to truly understand one another นะคะ โอ้ ธนู ใครที่โสดมานานอย่าเพิ่งถอดใจนะ ว่าเราไม่มีคู่นะ คุณมีคู่นะคะ แล้วครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานของขวัญนนะคะ อืม ใส่กล่องสีชมพูผูกโบมาให้คุณแล้วนะคะ เป็นพรหมลิขิตแห่งรักแท้มาให้กับคุณนะ ให้โชคให้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าแล้ว <laughs> นะคะ ให้มาเป็นความรักที่เขาจะเข้าใจคุณแล้วคุณก็จะเข้าใจเขาได้นะคะ Truly understand one another นะคะ หรือว่ามันเป็นลักษณะของ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อกันและกันนะคะ คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณนะคะ คนที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องราวของความรักความเข้าใจความอบอุ่นให้ ให้แก่ชีวิตของกันและกันนะคะ ธนูนะคะ อืม จริงด้วยนะ ดูสิ แล้วคุณก็ได้ไพ่ understanding ด้วยนะ อ่านไปทีเดียวเลยนะคะ ในความหมายเดียวกันเลยนะคะ Understanding is the key to deep connections นะคะ พลังงานตรงนี้ มันเป็นเรื่องราวของความรักที่ เข้าอกเข้าใจรับรู้ในความรู้สึกนะคะ เห็นใจในเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนที่ผ่านมาหรือว่า พลังงานของเขากับคุณอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาเหมือนกันหรือเปล่าหรือเปล่านะคะ ดูมันมีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันได้ดีมากๆนะคะ หรือบางทีแค่มองตากันก็เข้าใจแล้วนะคะ รู้ใจกันแล้วนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะ ในเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีอารมณ์ความรู้สึกในแบบนั้นๆนะคะ โอ้ พลังงานนี้ดีมากๆนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามารับฟังความรู้สึกของเรานะคะ บางทีอาจจะไม่ต้องพูดเยอะนะ แต่เรารู้สึกว่าเขาเข้าใจเหลือเกินนะคะ ในสายตาใน เอ่อ เรื่องของภาษาท่าทางที่เขาสื่อออกมานะ ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นสบายใจนะคะ มีคนที่เป็น safe zone มีคนที่เหมือนกับเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเราได้อย่างแท้จริงนะคะ ชาวธนู อืม ว้าวเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ Sparks อืม เป็นพลังงานของความรักที่บางทีเนี่ย มันเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันมากๆนะคะ spark กันได้เร็วมากๆนะคะ คนที่ใช่ยังไงก็ต่อกันติดได้อย่างรวดเร็วนะคะ เซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ <laughs> หรือว่าเป็นอะไรที่ เป็น right time มันถึงเวลาที่ใช่ที่คุณสองคนจะได้มาเจอกันแล้วก็ได้นะคะ มันถึงได้มีแรงดึงดูดมหาศาลที่ทำให้คุณสองคนเนี่ย มันต่อเชื่อมกันติดนะคะ spark กันอย่างรวดเร็วนะ เหมือนน้ำมันกับไฟจุดกันตุ้มนะคะ ให้แสงสว่างนะคะ เปล่งประกายในเรื่องราวความรักที่มันลุกโชนขึ้นมาของคุณกับเขาแล้วนะคะ โอ้ หรือว่าจะเป็นรักแรกพบหรือเปล่า อ่า นะคะ แค่สบตาก็รู้สึกว่าใช่หรือเปล่านะ Closure นะคะ Not all connections are meant to be โอ้ ธนูจะว่าคุณเป็นคนที่เลือกเยอะเลือกมากหรือเปล่านะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีคนหลายคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณมากมายนะ แต่คุณปิดประตูหัวใจให้เขา คุณไม่เปิดรับเขา เพียงเพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าชาวธนูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เซนส์แรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นลัคนาที่แบบว่า อาจจะมีความเป็นพ่อหมอแม่หมอนะ มีความเป็นแบบคนที่มีเซนส์มีจิตสัมผัสนะคะ เยอะมากๆนะ ในบรรดา สิบสอง ราศีนะคะ ติด หนึ่งในสาม เลยนะ จะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้นะ accept closure คุณจะยอมเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งเข้ามาใน safe zone ของคุณแล้วนะคะ อืม อาจจะเหมือนกับว่ามันมีนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ คุณรอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาในช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรื่องราวความรักมากนักแล้วนะ แต่มันกลับกลายพอเหมือนกับคุณไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่ มันกลับกลายเป็นเจอคนที่ใช่ซะอย่างนั้นนะคะ อืม มาดูกันต่อสิ Release นะคะ Release past burdens and embrace new beginning อู้พลังงานใบนี้ชัดเจนสำหรับคนโสดมากๆนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่เข้ามาฮีลใจคุณนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกทุกข์หนักใจนะเจ็บปวดรวดร้าวกับความรักกับชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาจะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยคุณปลดปล่อยฮีลใจนะคะ ให้ เรื่องราวชีวิตใหม่ ความหวังใหม่ๆนะคะ ที่โอบกอดคุณกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไปด้วยกันกับเขาแล้วนะคะ โอ้เหมือนธนูเหมือนกับเจอคนคนนี้แล้วเหมือนนกน้อยที่บินออกจากกรงเลยนะคะ รู้สึกอิสระเสรี รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ อะไรที่เคยปิดประตูหัวใจอ่ะ คุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วไม่ได้บังคับควบคุมคุณแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่สามารถปล่อยใจปล่อยหัวใจปล่อยเรื่องราวความรักไปตามธรรมชาตินะคะ โฟลว์ไปเลยบินไปเลยนะคะ กับหัวใจของชาวธนูนะ เพราะว่า มันมีแต่ความสุขนะคะ happiness นะคะ happiness comes from a fulfilled heart เขาก็มาเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ใจมันฟูมากๆนะคะ and harmonious relationship นะคะ ความสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจกันได้ดีนะ ต่อให้คุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เขาก็เข้ามาเพื่อสร้างความสุขให้กับคุณ แล้วก็คนที่คุณรักนะคะ หรือคุณก็พร้อมที่จะสร้างความสุขให้กับเขา แล้วก็คนที่เขารักเช่นกันนะคะ ว้าว พลังงานการเติมเต็มที่ดี โอ้ เฟลลี่ทับอะไร Stay optimistic นะคะ ว้าว เขาความรักทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีแต่สิ่งดีๆ โลกมันสดใสนะคะ คิดบวกนะคะ อยู่ในโลกที่เป็นสีชมพูแล้วนะธนูนะคะ Nothing has gone wrong ว้าว Trust the process นะคะ แสดงว่าในความรักครั้งนี้มันไม่น่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรแล้วนะคะ Divine time มันเป็น right time มันเป็น เวลาที่คุณจะได้รับนะคะ การ connection ที่เป็นคู่แท้เป็นรักแท้ที่จะเข้ามานะคะทำให้คุณได้พบกับความสุข กับความรักที่เข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณอย่างแท้จริงนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเคเลยนะ เรื่องราวขึ้นมาดีนะคะ <laughs> มีแมวมาจ้องหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆชาวธนูนะคะ เฟลลี่คนเดิมใจเดิมนะคะอ่ะสวัสดีครับอ่าน้องพร้อมสวัสดีนะ สวัสดีครับโน สวัสดีพี่ๆชาวธนูนะครับ น้องเฟลลี่น่าจะสี่หรือห้าขวบกันแล้วนะคะ อยู่บนโต๊ะไพ่มาตลอดตั้งแต่เดือนครึ่งนะ ตอนนี้น่าจะใกล้ๆห้าขวบแล้วนะคะ <laughs> น้องเกิดน่าจะสิบเจ็ดพฤษภานะคะ อืมนะ พลังงานขึ้นมาตรงนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวกันต่อจากไพ่ทาโร่ค่ะ ค่ะมาลุ้นกันต่อนะกับ Love Story จากไพ่ทาโร่ของชาวธนูนะคะ ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว้าว เปิดตัวมาโดดเด่นมากๆนะคะ พลังงานของ The Star ค่ะ หรือเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีกุมก็ได้นะคะ แสดงว่าธนูคุณอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณเฝ้าอธิษฐานขอหรือเปล่า ความรักดีๆที่กำลังจะเข้ามานะ แล้วคนคนนี้สามารถที่จะเหมือนกับมีแรงดึงดูดอะไรมหาศาลให้กับคุณมากๆนะคะ เขาโดดเด่นในความรู้สึกของของคุณมากๆนะคะ เหมือนกับเห็นโปรไฟล์เขาแล้ว เห็นหน้าตาเขาได้ยินเสียงเขามันสะดุดตาสะดุดหูมันสะดุดใจของคุณไปหมดเลยนะคะ เป็นอะไรที่มีแรงดึงดูดมหาศาลนะคะ หรือเป็นลักษณะของเขาตรงกับที่คุณได้อธิษฐานขอไว้ก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอยากเปิดใจให้กับคนคนนี้ให้ความสนใจในคนคนนี้มากๆนะคะ อืมต่อให้มีคนมากมายนะคะ อยู่ณตรงนั้นณเวลานั้นนะ แต่คุณก็จะเหมือนกับว่าสายตาจับจ้องเพียงแค่เขาคนเดียวก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับตัวชาเลยนะคะ เมื่อได้เจอกับคนคนนี้นะคะหรืออาจจะเป็นคู่แท้ของคุณตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้นะคะ มาดูกันต่อซิพลังงานของชาวธนูนะคะ The Emperor นะคะ The Emperor The Star อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะในองค์กรในหน่วยงานนะคะ ในระดับประเทศในระดับชาติอะไรบางอย่างนะคะ เป็นระดับของหัวหน้าผู้บริหารนะคะ เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองก็ได้นะ หรือเป็นหัวหน้าผู้บริหารระดับสูงก็ได้นะคะ มีไพ่ของราชาถ้วย อืม เหมือนถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูเหมือนกับมีความสง่างาม ดูมีอำนาจนะคะ ดูมีความเป็นผู้นำ แต่ว่า ราชาถ้วยนะ พลังงานชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เขากลับดูอดอบอุ่นนะคะ อ่อนโยนในความรู้สึกของคุณนะ เหมือนกับรับฟังเข้าใจคอยช่วยเหลือ support คุณได้ดีมากๆนะคะ ทำให้คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขามากๆหรือเปล่านะคะ ชาวธนูนะ คนคนนี้นะคะ อัศวินดาบนะคะ หรือเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าพูดคำไหนคำนั้นก็ได้นะ มีความชัดเจนนะ เป็นคนที่ผ่านความยากลำบากปัญหาอะไรต่างๆมานับไม่ถ้วนแล้วก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตที่จริงจังนะคะ เวลาทำงานทำอะไรก็เป็นคนที่จริงจังมากๆนะคะ มีไพ่สิบดาบ หรือเขาเป็นคนที่เพิ่งจบกับเรื่องราวความรักนะ อกหักมาหย่าร้างมานะคะ หรืออาจจะเหมือนกันกับชาวธนูก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะเพิ่งโสดมาได้ไม่นานนะ ราชาไม้เท้านะคะ หรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว ได้นะ ราชาไม้เท้า ราชาถ้วยนะคะ อืม หรือว่าเป็นลักษณะของเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเหมือนกันนะคะ ชาวธนูนะ คุณได้คนที่มีความรู้ความสามารถทัดเทียมนะคะ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับคุณได้เลยนะ คนคนนี้นะคะ มีไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็ห้าไม้เท้า แต่ว่า เหมือนกับในการเริ่มต้นความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยสี่ถ้วยนะคะ มันอาจจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอาจจะไม่ได้เป็นใจนะคะ อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของภาษานะคะ ในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะ คุณพูดภาษาไทยเขาอาจจะพูดภาษา อะไรเดียภาษาฟินดิชนะคะ ภาษาฟินแลนด์ซึ่งฟังยากมากๆนะคะ เราต้องมาใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารนะคะ ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างหรือเปล่านะคะ หรือมันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ขัดขวางหรือเปล่านะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมซิว่าอาจจะเป็นอุปสรรคอะไรได้บ้างนะคะ ชาวธนูนะ เก้าเหรียญนะคะ หรือเขาอาจจะดูเป็นคนที่แบบมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงนะ มีความเข้าใจยากนะคะ หรือ The Hierophant เขาอาจจะเป็นคนที่โสดมานานนะ โสดจนอาจจะเหมือนกับเก้าเหรียญ Hierophant น่ะนะคะ หันหน้าไปทาง เอ่อ ทำแล้ว การพัฒนาจิตวิญญาณแล้ว การช่วยเหลือสังคมแล้วก็ได้นะคะ หรือเป็นฝั่งของชาวธนูเองก็ได้ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะ หรือว่า หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนกับในความรักตรงเนี้ย คุณต้องเป็นฝ่ายที่หาโอกาสหาจังหวะในการเข้าหาเขาก็ได้นะคะ เหมือนเขาอยู่เฉยๆอะ Hierophant น่ะ อยู่บนหิ้งอยู่ในที่ที่ใครๆก็เห็นมีความโดดเด่นนะ เก้าเหรียญ ใครๆก็อยากแย่งชิงได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาหรือเปล่านะ ธนูก็เลยต้อง เป็นอัศวินไม้เท้า ขี่ ขี่กวางเหรอคะ <laughs> ขี่กวางเรนเดียร์นะ ไปช่วงชิงนะคะ เพื่อให้คนคนนี้ที่ดูแสนดีนะ ไพ่พระนะคะ จิตใจดีนะ มาเป็นความรักแท้ให้กับคุณให้ได้นะคะ ดูกันต่อนะ สองไม้เท้านะคะ แล้วก็ Chariot ค่ะ พลังงานชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ไพ่อัศวินนะคะ อาจจะเป็นความรักทางไกลต้องมีการเดินทางมาหากัน โอ้ The World ขึ้นมา confirm นะ รักทางไกลได้นะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ มีความแตกต่างกันมากๆนะ เชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมอะไรต่างๆ มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ แล้วก็ว้าวพลังงานชาวธนูขึ้นมาแล้วนะ Temperance นะคะ มีไพ่ของสี่เหรียญค่ะ สามเหรียญนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ โอ้โห ธนูอาจารย์ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะต้องอดทน อาจจะต้องรอคอยนะคะ มันอาจจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าขอให้คุณมั่นใจนะ ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ สองไม้เท้านะคะ อาศัยการศึกษาดูใจ การ เอ่อ คอยส่งกำลังใจนะ การ support สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ คุณกับเขามาได้มาเจอกันแล้ว อาจารย์ว่ายังไงก็ยังได้อยู่ในเส้นทางแห่งความรักของกันและกันแน่นอนนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันอาจจะมีบทพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ท้าทายเข้ามานะคะ ที่ทำให้ต้องพิสูจน์ความรักกันระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างมากนะคะ บางทีอาจจะเวลาไม่ตรงกันนะคะ The World ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะมีปัญหาความยากลำบากเรื่องของภาษาเรื่องอะไรที่ต้องไปไขว่คว้าหาความรู้อะไรเพิ่มเติมมานะคะ หรือเป็นลักษณะของห้าเหรียญนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะ เวลามันอาจจะไม่ตรงกันนะ เพราะนั้นธนูแต่ธนูก็สู้นะ คุณยอมปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ยอมสู้นะคะ เพื่อความรักครั้งนี้ เพราะว่าสี่เหรียญน่ะ เหมือนกับ คุณประทับใจในตัวเขาแล้วนะคะ เขาเข้ามาอยู่ในสี่ห้องหัวใจของคุณแล้วนะ แล้วก็มันเป็นพลังงานของคุณรู้สึกว่า เขาอ่ะเป็นตัวเลือกที่แสนดีสำหรับคุณมากๆนะคะ สามเหรียญแล้วก็เจ็ดถ้วยนะ เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะเลือกไปเจองูบ้าง ไปเจอเอ่ออะไรที่มันทำร้ายคุณบ้างนะคะ แต่ว่าครั้งนี้คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็น the best choice ที่คุณตั้งใจเลือกนะคะ หรือรอคอยมานานแล้วนะคะ หรือเป็นอย่างที่คุณได้อธิษฐานขอแล้วก็ได้นะคะ เขาถึงเข้ามาพร้อมกับสามเหรียญนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณมั่นคงว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะก้าวหน้าไปด้วยกันกับเขานะคะ หรือสามารถที่จะทำงานนะ หรือทำธุรกิจนะคะ เป็นหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนหัวใจกันไปได้ก็ได้นะคะ อืม หุ้นส่วนธุรกิจนะคะ หุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนหัวใจกันไปได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวมาดูบทสรุปให้กับความรักคนโสดชาวธนูหน่อยนะคะ มาอีกแล้ว มีไพ่ของสามดาบนะคะ อืม แมว โอ้ยน้องนะคะ เหมือนตั้งแต่กลับจากไปเที่ยวแล้วน้องยิ่งเป็นหนักนะคะ กลัวโดนทิ้ง <laughs> น่าสงสาร หนีเที่ยวมาเจ็ดวันนะ พี่ๆชาวธนูนะ อย่า เอ่อ เขาเรียกอะไร อย่ารำคาญน้องเฟลลี่นะ น้องเฟลลี่กลัวแม่ทิ้ง <laughs> อยู่กันเองนะ เจ็ดวันนะคะ เจ็ดแปดตัวนี้นะ เอ่อ มีไพ่ของสามดาบ สิบถ้วย ราชินีไม้เท้านะคะ สองดาบ อีกสองใบนะ แฮงแมนค่ะ The Fool ว้าว โอเคเลยนะคะ เหมือนกับเรื่องราวความรักครั้งนี้ มันอาจจะเหมือนกับมันเป็นลักษณะของสามดาบนะคะ มีคู่แข่งเยอะนะคะ หรือเหมือนกับคุณอาจจะเจอใครที่อาจจะยัง เอ่อ อยู่ในสถานะที่กำลังจะจบนะคะ ในเรื่องราวความรักก็ได้นะคะ อยู่ในกระบวนการหย่ากระบวนการเลิกลาก็ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับมีลักษณะเป็นรักซ้อนอยู่ไกลๆก็ได้นะ แต่เหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะ อดทนรอเขาได้นะ แฮงแมนสิบถ้วยนะคะ ต่อให้ตอนนี้อาจจะต้องอยู่ช่วงแรกอาจจะต้องอยู่ในสถานะที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือคบกันแบบว่าไม่ให้ใครรู้อยู่บ้างนะ แต่ว่าอาจจะมีคำสัญญาอะไรบางอย่างนะ แฮงแมนให้คุณรอคอยเพื่อที่ได้มา มั่นหมายแต่งงานกันระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ เขามั่นใจในตัวคุณมากๆนะ ราชินีไม้เท้าหรือราชินีหรือราชาไม้เท้า เพราะคุณเป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่มั่นคงนะคะ เหมือนกับคุณกับเขาจะได้ผ่านบททดสอบความรักนี้ไปด้วยกันนะคะ หรืออาจจะเป็นอุปสรรคอะไรอย่างอื่นที่เขาขอให้คุณรอคอยเขานะคะ แล้วเขาสามารถที่จะแก้ไขได้สำเร็จนะ The Fool นะคะ เป็นอิสระแล้วนะคะ พร้อมที่จะมั่นหมายแต่งงานกับคุณแล้วก็ได้นะคะ อืม หรืออาจจะเป็นช่วงกลางปี สองห้าหกเก้า นี้แล้วก็ได้นะคะ ชาวธนูนะคะ เพราะนั้นอดทนใจเย็นนะคะ ความรักของคุณจะต้องผ่านบทพิสูจน์ตรงนี้เพื่อครองคู่อยู่ด้วยกันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวไปดูพลังงานของเขากันต่อนะ ว่าฝั่งเขาเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ มาดูพลังพลังงานฝั่งของเขากันบ้างนะ แต่ว่าตรงนี้ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ พลังงานของอัศวินดาบนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ แล้วก็ความเป็นอัศวินถ้วยนะคะ มีไพ่ของ The Tower ค่ะ หกไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่ของสิบเหรียญนะคะ โอเคเลย คนนี้อาจจะ เอ่อ มีครอบครัวแล้วหรือเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ เหมือนกับว่าเขา The Tower เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิตนะ หรืออาจจะมีเรื่องราวของปัญหาความรักอะไรต่างๆนะคะ ที่ กำลังพยายามแก้ไขปัญหาอยู่ก็ได้นะ แต่เหมือนกับว่าเขาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าว่า เขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีการเคลียร์ปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไปให้จบสิ้นก่อนนะ The Tower ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยพลังงานของเจ็ดไม้เท้านะคะ ตอนนี้เขาได้รับกำลังใจจากคุณมากๆนะคะ ราชินีไม้เท้าเจ็ดไม้เท้านะคะ คุณอาจจะเหมือนกับพยายามส่งเสริมช่วยเหลือนะคะ หรือถ้าสลับตัวตนกันคุณมีปัญหาอะไรเขาก็พยายามสนับสนุนช่วยเหลือคุณเช่นกันนะคะ หรือเป็นลักษณะของความเป็นอัศวินถ้วยคอย support คอยให้กำลังใจนะคะ คอยฮิวใจนะคะ หลังจากที่เจอปัญหา The Tower นะ ไพ่ตึกถล่มที่มันขึ้นมาตรงนี้นะคะ โอ้ มันเหมือนกับเป็นลักษณะของความรักเอาชนะทุกอย่างนะคะ เพราะว่าสุดท้าย หกไม้เท้านะคะ ไพ่แห่งชัยชนะขึ้นมากับสิบเหรียญ ไพ่ของครอบครัวนะคะ สุดท้ายคุณสองคนเนี่ยนะคะ จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันได้นะคะ เหมือนเขาชัดเจนเลยว่าอยากสร้างครอบครัวนะ มีความรักครั้งใหม่ที่เริ่มต้นไปด้วยกันอย่างจริงจังกับคุณมากๆนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวดูพลังงานฝั่งของคุณบ้างนะคะ ชาวธนู แห่งโอ้ธนูยินดีรอนะคะ รอค่ะ รอครับกันเลยนะคะ แฮงแมนขึ้นมาใบแรกเลย หรือว่า คนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่คุณแบบ ปิ๊งปังเขามานานแล้ว รอคอยเขามานานแล้วก็ได้นะคะ The Hangman มีไพ่ของราชาถ้วยนะคะ ราชาไม้เท้า หกเหรียญค่ะ อุ้ย ขออีกสี่ใบนะ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ สองดาบนะคะ มีไพ่ของ Tower นะ ต้องขออีกหนึ่งใบนะ โอเคเลยนะ Magician ตรงนี้นะคะ แสดงว่าธนูคุณยินดีรอจนกว่าปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างตรงเนี้ยของฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ตามนะคะ สองดาบ Tower นะคะ แปดไม้เท้ามันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ หรือว่าในระหว่างที่รอเนี่ยมันมีการช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันมากๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของการให้กำลังใจนะคะ หรือการให้ความช่วยเหลืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะ จนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อได้นะคะ เหมือนพลังงานของชาวธนูเองนะคะ คุณก็ได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาความอบอุ่นในหัวใจนะคะ หรือเขาก็อาจจะมีความเป็นสายเปย์นะ เข้ามา take care ดูแลเอาใจใส่คุณมากๆนะคะ ความเป็นอัศวินถ้วยนะคะ จบด้วยไพ่ของ Magician นะคะ ปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญานะคะ ด้วยความรักความอดทนระหว่างคุณกับเขานะคะ ทำให้อนาคตของคุณเนี่ยกำลังจะได้นะคะ มาสมหวังดังใจนะคะ ดังคำสัญญาระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ คำสัญญาอะไรที่ให้กันไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จะได้รับการเติมเต็มสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะ คุ้มค่าสมกับที่คุณรอคอยนะจันว่านะคะ ความรักครั้งนี้ที่คุณแบบแฮงแมนอะรอคอยนะ จะได้แบบอาจจะเป็นลักษณะของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดโอกาสให้กับคุณแล้วนะคะ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะอืมดวงความรักเปิดแล้วนะคะ ชาวธนูนะ แสดงว่าปัญหาอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็จะคลี่คลายขจัดปัดเป่าไปได้นะคะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะ กลายเป็นความรักที่สุขสมหวังในที่สุดนะคะ พลังงานชาวธนูนะ ขอให้เป็นพลังงานดีๆนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ